และยาฮูอาตรัสกับโมเช จงกล่าวแก่อาโรนและบุตรชายของเขาให้พวกเขาแยกตัวออกจากเครื่องบูชาบริสุทธิ์ของบุตรทั้งหลายของอิสราเอลและไม่ให้ทำให้นามบริสุทธิ์ของเราเป็นมลทินในสิ่งที่พวกเขาถวายแก่เราเราคือยาฮูอา จงกล่าวแก่พวกเขาว่าชายคนใดในเชื้อสายทั้งหมดของพวกเจ้าตลอดชั่วอายุของพวกเจ้าผู้เข้าใกล้เครื่องบูชาบริสุทธิ์ที่บุตรทั้งหลายของอิสราเอลถวายแก่ยาฮูอาขณะที่เขามีความไม่สะอาดอยู่กับเขาสิ่งมีชีวิตนั้นจะถูกตัดออกจากหน้าเราเราคือ ยาฮูอา ชายคนใดในเชื้อสายของอาโรนผู้เป็นโรคเรื้อนหรือมีสิ่งไหลออกจะไม่รับประทานเครื่องบูชาบริสุทธิ์จนกว่าเขาจะสะอาดและผู้ใดที่สัมผัสสิ่งที่เป็นมลทินเพราะศพหรือชายที่มีการหลั่งน้ำกาม หรือชายที่สัมผัสสัตว์เลื้อยคลานใดๆที่เขาจะเป็นมลทินเพราะมันหรือสิ่งมีชีวิตใดๆที่เขาจะเป็นมลทินเพราะมันแม้แต่ความไม่สะอาดใดๆของเขา สิ่งมีชีวิตที่สัมผัสมันจะไม่สะอาดจนถึงเวลาเย็นและจะไม่รับประทานเครื่องบูชาบริสุทธิ์แต่จะต้องชำระร่างกายของเขาในน้ำ และเมื่อดวงอาทิตย์ตกดินแล้วเขาจะสะอาดและหลังจากนั้นจะรับประทานเครื่องบูชาบริสุทธิ์เพราะมันเป็นอาหารของเขา เขาจะไม่รับประทานสิ่งที่ตายเองหรือถูกสัตว์ป่าฉีกขาดเป็นมลทินเพราะมันเราคือยาฮูอา และพวกเขาจะรักษาคำสั่งของเราไว้เกรงว่าพวกเขาจะแบกรับบาปและตายเพราะบาปนั้น เมื่อพวกเขาทำให้มันเป็นมลทินเรายาเวห์ได้แยกพวกเขาไว้ต่างหาก และไม่มีคนแปลกหน้าจะรับประทานเครื่องบูชาบริสุทธิ์คนต่างด้าวที่อยู่กับปุโรหิต หรือคนรับจ้างจะไม่รับประทานเครื่องบูชาบริสุทธิ์ แต่เมื่อปุโรหิตซื้อคนด้วยเงินของเขาเขาจะกินได้และผู้ที่เกิดในบ้านของเขาจะกินอาหารของเขา และเมื่อลูกสาวของปุโรหิตแต่งงานกับคนแปลกหน้าเธอจะไม่กินเครื่องบูชาที่แยกตั้งไว้ แต่เมื่อลูกสาวของปุโรหิตเป็นหญิงม่ายหรือถูกไล่ออกและไม่มีลูกและได้กลับมาอยู่ในบ้านบิดาเหมือนในวัยเยาว์ของเธอเธอจะกินอาหารของบิดาแต่คนแปลกหน้าจะไม่กิน และเมื่อคนใดกินเครื่องบูชาที่แยกตั้งไว้โดยผิดพลาดเขาจะต้องให้เครื่องบูชาที่แยกตั้งไว้แก่ปุโรหิตและเพิ่ม1 ใน 5 ส่วน และอย่าให้ปุโรหิตทำให้เครื่องบูชาที่แยกตั้งไว้ของลูกหลานอิสราเอลเป็นมลทินซึ่งเขายกขึ้นถวายยาฮูอา หรือให้พวกเขาแบกความผิดบาปของการละเมิดเมื่อพวกเขากินเครื่องบูชาที่แยกตั้งไว้ของพวกเขาเพราะเราคือยาฮูอาผู้ที่แยกตั้งพวกเขาไว้ และยาฮูอาตรัสกับโมเช จงพูดกับอาโรนและบุตรชายของเขาและลูกหลานอิสราเอลทั้งหมดและกล่าวแก่พวกเขาว่าชายใดๆจากวงวานอิสราเอลหรือจากคนแปลกหน้าในอิสราเอลที่นำเครื่องบูชาของเขามาสำหรับคำปฏิญาณใดๆหรือสำหรับเครื่องบูชาสมัครใจใดๆซึ่งพวกเขานำมาถวายยาฮูอา เป็นเครื่องเผาบูชา เพื่อการยอมรับของท่านให้เป็นตัวผู้ที่สมบูรณ์จากฝูงวัวจากแกะหรือจากแพะ สิ่งใดที่มีตำหนิอย่านำมาเพราะมันไม่เป็นที่ยอมรับสำหรับท่าน และเมื่อคนใดนำเครื่องสันติบูชามาถวายยาฮูอาเพื่อทำคำปฏิญาณให้สำเร็จหรือเครื่องบูชาสมัครใจจากฝูงวัวหรือแกะต้องสมบูรณ์เพื่อให้เป็นที่ยอมรับอย่าให้มีตำหนิใดๆ สัตว์ที่ตาบอดหรือหักหรือมีแผลตัดหรือมีแผลเปื่อยหรือกลากเกลื่อนหรือตุ่มอย่านำมาถวายยาฮูอาและอย่าทำเป็นเครื่องบูชาด้วยไฟบนแท่นบูชาแด่ยาฮูอา สำหรับวัวหรือลูกแกะที่มีอวัยวะผิดรูปหรือแคระแกนท่านจัดเตรียมเป็นเครื่องบูชาสมัครใจได้แต่สำหรับคำปฏิญาณจะไม่เป็นที่ยอมรับ อย่านำสิ่งที่ถูกทุบหรือบี้หรือฉีกหรือตัดมาถวายยาฮูอาและอย่าทำเช่นนั้นในแผ่นดินของท่าน และจากมือของลูกคนแปลกหน้าอย่านำสิ่งเหล่านี้ มาเป็นอาหารของเอโลฮิมของท่านเพราะความเสื่อมเสียอยู่ในพวกมันและตำหนิอยู่ในพวกมันพวกมันไม่เป็นที่ยอมรับสำหรับท่าน และยาฮูอาตรัสกับโมเช เมื่อลูกวัวหรือลูกแกะหรือลูกแพะเกิดมาให้อยู่กับแม่7 วันและตั้งแต่วันที่8เป็นต้นไปจึงจะเป็นที่ยอมรับเป็นเครื่องบูชาด้วยไฟแด่ยาฮูอา แต่อย่าฆ่าแม่วัวหรือแม่แกะและลูกของมันในวันเดียวกัน และเมื่อท่านนำเครื่องบูชาแห่งการขอบคุณมาถวายยาฮูอาจงนำมาเพื่อการยอมรับของท่าน ให้กินในวันเดียวกันนั้นอย่าเหลือไว้จนถึงเช้าเราคือยาฮูอา และเจ้าทั้งหลายจงรักษาบัญญัติของเราและปฏิบัติตามเราคือยาฮูอา และอย่าทำให้พระนามบริสุทธิ์ของเราเป็นมลทินและเราจะเป็นที่บริสุทธิ์ท่ามกลางลูกหลานของอิสราเอลเราคือยาฮูอาผู้ทำให้เจ้าบริสุทธิ์ ผู้นำเจ้าออกจากแผ่นดินมิสราอิมเพื่อเป็นเอโลฮิมของเจ้าเราคือยาฮูอา